รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่นะครับเพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์จะนำเสนอข่าวเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พบพระครูวิสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชง เจ้าอาวาสวัดบางเตยกลาง กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด และต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถาม พระครูสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชง เจ้าอาวาสวัดบางเตยกลาง ท่านได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่าจากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในจังหวัดปทุมธานีมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้รับการฉีดวัคซีนเกือบเต็มพื้นที่ทำให้จังหวัดปทุมธานีขณะนี้มียอดผู้ป่วยลดลง และนอกจากนี้ภาครัฐยังได้ประกาศให้มีการคลายล็อกในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ที่วัดบางเตยกลางกันอย่างคึกคักด้านนายสุรศักดิ์ทัพภูธรประชาชนชาวตำบลสามโคกที่ได้มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เพื่อหวังจะขอเลขเด็ดก่อนวันหวยออกได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ได้มาพร้อมกับครอบครัวได้มากราบขอพรไอ้ไข่หลังจากที่งวดที่ผ่านมาตนเองนั้นได้โชคพร้อมกับบนบานกับไอ้ไข่ว่าหากถูกรางวัลจะกลับมาแก้บนวันนี้เป็นวันดีจึงได้มาทำการแก้บนและขอโชคลาภต่อการที่ได้มากราบไหว้ไอ้ไข่ได้มากราบไหว้หลวงปู่หอมหลวงพ่อโตและพระประจำวันบางเตยกลางทำให้ตนเองนั้นรู้สึกสบายใจและอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะมากราบขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลางสามารถเดินทางมาได้สะดวกซึ่งวัดบางเตยกลางอยู่เยื้องกับอำเภอสามโคกหาง่ายไม่ต้องไปถึงนครศรีธรรมราช
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะฮะได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง 4 ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับและช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online ฝากคุณผู้ชมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ